พื้นที่ทำการเกษตรตรงนี้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่น่าศึกษาเรียนรู้มากครับ เพราะว่าใช้แนวคิดตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ และเป็นพื้นที่ที่เปิดให้ครับเข้ามาศึกษาเรียนรู้ครับ
แปลงเนี่ยมาผลิตเป็น ผักปลอดสารอีกชนิดหนึ่งก็คือถั่วฝักยาว เพราะฉะนั้นในแปลงของเราโหนกของเราเนี่ยที่ทำเนี่ยก็คือต้องคุมด้วยฟางนะฮะเอาฟางมาคุมเพื่อจะคุมความร้อนให้ได้ เรากำจัดแมลงและปลอดสารพิษก็คือเอากบมาปล่อยลงในส่วนที่เป็น แนวป้องกันทางน้ำของกลางวันให้กบหนีศัตรูลงน้ำ พอไอ้กลางคืน ก็ให้ เอาไฟล่อให้กบไปในแปลงเพื่อกำจัดแมลง ลายแดง เราก็จะเอาลายแดงเนี่ยมาเลี้ยงปลา คือนอกจากเลี้ยงควายแล้วเรามีรายได้ประจำวันแบบนี้เราก็อยู่ได้แล้วล่ะ ควายก็ได้ปีละตัว ไอ้นี่ก็ได้วันละ5 โล 6 โลก็โลละ60มันก็อยู่ได้ นอกจากเราจะเอามูลกระบือไปทำปุ๋ยแล้วเนี่ยในระยะที่ก่อนที่มันจะเป็นปุ๋ยเนี่ยมันจะมีแก๊สเราเอามาผลิตแก๊สเพื่อไปใช้ในการหุงต้ม
สามารถนำมาหมุนเวียนใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนครับ